กราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุขูสุคน บ่ว่าพี่น้องพังลาวและพี่น้องพังไทยหรือว่าพี่น้องต่างประเทศสาวบัวกราบสบายดีเบิดสุขูสุคนเนาะ กะมื้อนี้สาวบัวก็ได้มากับทีมงานเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะกะได้มากับบ่าวเอบ่าวไซ สาวนวลเนาะ กะมีผู้ใหญ่ใจดีทางอา บ่าวเอพ่อแม่พี่น้องได้ฝากเงินมาให้บ่าวเอเนาะ ได้มาซื้อข้าว มาให้ทั้งครอบครัวของน้อง ของแม่น้องคอนสวรรค์พ่อแม่พี่น้องกะ สาวบัวก็สิเข้าไปยินดีเนาะทางครอบครัวของแม่พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มพร้อมๆกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็ได้มาหอดเฮือนซานอ่า ของอ่า แม่ได้เนาะเดี๋ยวสาวบัว พาพี่พาน้องเนาะเข้าไปอ่า ยินดีทั้งครอบครัวแม่เนาะ สบายดีแม่สบายด
สบายดี
สบายีดีละสบายดี
สบายดี
อ่ะ
โอ้ย
เออ
หลานนี่ชื่อหยังนี่ล่ะ
ชื่อนครสวรรค์
น้องคอนสวรรค์
โดย
โดย กะไล่ลงหำโรงเรียนอยู่บ่ล่ะ
โดย
โดยบัตรผู้นี้ได้สะ
ไม่ได้เรียน
ผู้นี้หันบ่ได้
บ่ได้
จ้ะ
เขาออก
เรียน
โดย
ตั้งแต่อยู่บ้านละเจ้าเองพุ่นออกจากบ้านหมู่ไข่
ออกแล้วคน
แม่ไม่มีตังค์ส่งเรียนเลยไม่เรียนเลย
เพิ่น มาแต่ไทยผู้บ่ มาแต่ไทยเนาะ
เออมาจะไทยเลยเที่ยวข้าอยู่ไทย
ขาหักนี่
ขาหักแขนหัก
ขาหัก
ขาหักโดน
รถชน
รถชน
ดู
และอายส่งมา
แล้วก็อ้าย
และ
อ้ายเบิ่งพอมันรู้จักว่ามันลุกได้ไปเป็นเลยก็อ้าย
แล้วก็มา โอ้จักอะไร
เพิ่นส่งมาบ่
ส่งมา
โดยเพิ่นส่งมาเงินก็บ่ได้เสียค่ารถดอก
ส่งมา
ที่แรกนะเขาอยากเขาอยากเอานำสี่พัน
โดย โดย แต่ก่อนเพิ่นก็เรียนทำเรียนอยู่ไทยบ่แม่
บ่อยู่บ้านนี่แหละหากับไปวังในนี่
บ่นะ ก็ไปวังใด ไปวังปีปีใกล้นี่
อันนี้นะเฮียนอยู่บ้านนะ
โดย
อันนี้เฮีย
มา
โดย
นอยู่บ้าน
พี่ อันนี้
อยู่หน่อย
แล้วเพิ่นก็บ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนเลยบ่
บ่
บ่ได้
เพิ่นอายุจักปีแล้วแม่
สิบเก้า
เก้าปี
สิบเก้าปีเนาะเพิ่นชื่อหยังแม่
เออ
ชื่อกุ้ง
กุ้งนางกุ้งเออโดย
ชื่อน้องกุ้ง โดยก็อยากเรียนอยู่บ่ล่ะ
โดย
โอ้ยมันเว้าไปเรื่อย
แต่จิตใจนี่คันพ่อแม่บ่ให้เรียนก็บ่เรียน
เอาเว้านี่เว้าเว้าเว้า เว้าความซื่อใช่นะ
เว้าอันซ่าอันคนบ่เต็มร้อยรถตำเอียง
โดย
รถ
นั่นรถ
เว้าแรกคนเสียเส้น
ตำคนเสียเส้น
คนเสียความจำ
โดย
และเออแล้วบ่อยากให้เขาแม่และแม่บ่อยากให้เขา
อืม แล้วก็เฮ็ดอันนี้ก็เฮ็
อ่า
โดย
ดไป
หมอผู้ชายแรกว่าอยากเขาหักจังนั้นว่าเฮาคือว่า
นั่นแหละ มันเฮ็ดไปว่าซั่นแหละโอ้หมอนั่นก็จักได้แหละนี่ว่า
บ่อยากให้เขานะว่าแล้วก็ลูก
คันอยู่กรุงเทพ
มันใหญ่เลยมันก็คิด
นี่
ก็อายอยากขา
อายโต
ให้
หัว
มันก็คิดอายโต
ผู้เดียวผู้
เป็นหยังอะนะ
มันเอง
เดียวนี่แหละ
เป็นหยังล่ะ
หนูไม่รู้หรอก เพราะเขาบอกว่าหนูทำหนูก็ทำอยู่ของหนู เขาก็มาแต่ทำงานเหนื่อยๆ ไม่ทำอะไรให้โกรธเลย ก็อยู่ปกติ
โดยโดย
มาแล้วมีแต่จับมีดจับผ้า ให้
หายก็บ่ได้
เพิ่นให้แม่นบ่
โดย
เออ
โดย บัดนี้ก็
คนบ่คนบ่เต็มแน่
โดย
รถ
บัด
ตำตะกี้โอ้ย
เออตะกี้
บัดพ่อแม่เพิ่นได้ซะพ่อแม่เพิ่นได้ซะแม่
บ่ได้เป็น นี่เด้นี่พ่อแม่นี่ พ่อไอ้นี่เป็นพ่อแม่ไปลงไปพุ่น
โดย
คันบ่พื้นอยู่ในโรงพยาบาลก็เขาเอาถอออกชี้ออกเลย
ลงไป
คือตาย
รีตายนะอันนี้ครับ
โดย
คอยเพิ่นแม่ว่าจะไปถอดเอาได้พังมังกรบอกเพิ่น
บ่แต่ก่อนนี่แม่นี่ไปทำงานอยู่ไทยบ่
แต่ก่อนนะเออไปแต่คอย
ไปตั้งแต
โดย
เอาผัวก่อน่ไป
เอาผัวก่อน
ผัวคอยตายรถชน
โดย รถชน
โดย
ก็รถเกาะไปคือห้าวถือรถชนนี่แหละ เขาเกาะไปเลยบ่ตายเขายังเกาะมาเหยียบอีก
ตายผัวคอยเลยมาเอาผัวมาคอยอยู่เมืองไทย
โดย
มาอยู่พี่
มันใครปักช่องอยู่ไหน
ลูกผู้นี้นั่นกับผัว คนเก่าบ่แม่
นี่แหละ
เออคนนี้ก็มี
แม่นหมดแหละ
แม่นหมดเลย
เอาใหม่นี่ยังบ่มีเนาะ
มีผู้หนึ่งเสียโต
มีครับ เสียโตผู้หนึ่งได้ไปได้ห้องหมอ
ได้ผู้หนึ่งก็
โดย
ไหนและแม่ได้ลูกยากแม่ว่านั่นแหละเพิ่นยกบ่ลูกออก
ไปเกิดลูกอยู่โรงพยาบาลเลยกับผู้นี้มันอันตรายกับ
ถ้ามันอยู่บ่ลูกออกก็เป็นมะเร็ง
โดย
เป็นมะเร็ง
พันเห็นแต่พ่อกับแม่ แม่น่ะไปแย่ไข่มดแดงนะให้หนูของเว่ยเว่กะ
โดย กะนี่เพิ่นเรียนห้องหยังแล้วแม่
อยู่ในกับเมื่อหนึ่ง
มหนึ่ง
มหนึ่ง
เออมหนึ่งแล้วพี่
โดย
เก่งเนาะ
ชาย เดือน
ยังน้อยๆหนึ่ง
โอ้ยอ่านหนังสือนี่จัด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 แหละ
ผู้นี้เห็นบ่
เออนี่ผู้นี้เก่งว่าผู้นี้แล้วว่ากว่าหมู่
โดย
กายหันก็โก้ยบ่เป็นท่าดอก
โดย
ผู้นี้นบ่ว่าแหละ
กับประเภทเฮียนหันก็
ลูกคนมาเขาละ
อยู่ว่า
ลูกชาย
ผู้นี้เห็นบ่
ตายตกน้ำอืม ลูกชายก็ตายตกน้ำเราก็ได้ลูกชายผู้นึงเอากับข่อย ลูกเราตายเมียเราก็ตายแล้วก็ พ่อกันแล้วก็เอา
โดย
แล้วลูกเรามาเขาแล้วคนนี้ลูกไปตกน้ำนะ
ก็แม่ก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
อยู่บ้านมันบอกบ่มีให้บ่มีหน้าอยู่บ้านมาพี่แล้วจังได้เฮ็ดน้ำลูกน้ำผัวลูกผัวก็มีแน่
โดย
ก่อนน่ะบ่มี
ก็บ้านก้าบ้านบุ้งน่ะบ่แม่
ยังแหละยังบ่มีเงินซื้อน้ำมันรถเลย
บ่บ่บ่ทันได้มีเงินเงินก็บ่มีสิซื้อน้ำมันก็บ่มี ข้าวปลูกก็ยังบ่มี จักทุกข์บ่ทุกข์
เขาว่าว่าอยากไป
อยู่พี่เห็นบ่
เข้าเข้าโครงการเขาปลูกกันเขาว่าหาจักจะชอบเท่าไรยังบ่ทำ
เอออยู่พี่แล้ว เขาโครงการเขาปลูกก็จักชอบเป็นลายไปได้บ่จัก
โดยโดย
อยากเฮ็ดจังแล้ว
บ่ได้ชอบ
ฝนบ่ได้ตกบ่แม่อยู่พี่
มื้อนี้
ตกแต่หึงแล้ว
ตกแต่หึงเลยเด้ทางนั้นตกบ่ทางนั้น
จนน้ำบกไปเลย
โดย
แห้งขนาดบ่ได้กะบ่ได้แทนนะ
ก็ ช่วงมันตกก็ไล่อยู่เนาะแม่
เจ้าเคยเห็นหน้าคือกันบ่
โดยเฮ็ดนาคือกันเนาะ
เอ อเออเด้อ
บ่มีเงินซื้อข้าวกินแน่เนาะบ่เฮ็ด
ยันว่าเลย
คันเวลา
นา
อ่า
อ้ายให้แล้วท้อใจไม่อยากมาหาพ่อกับแม่
โตนบ่
โดย
แต่ก่อนเพิ่นเพิ่นอยู่กับไผน่ะแม่
อันนี้
โดย
อยู่น้ำแม่แล้วคนลงกรุงเทพแล้วลง
ลงลงลงกับไผแม่
ไป ลง
ลุงหาอ้ายอยู่กรุงเทพ
ลงหาอ้ายกรุงเทพ
ผู้ที่ถือรถชน
พอดีรถชน
ไปซื้อกับข้าวแล้วก็รถ
ก็เลย
ก็พอดี
มา
ชนแล้ว
มา
กลับมาอยู่บ้านเนาะ
ที่แรกหนูหนูยังไม่ได้พื้นขึ้นมาจากโรงพยาบาลนะให้หนูว่ามึงพื้นขึ้นมาอย่างนี้เขาไปตายตั้งแต่รถชนผู้ ว่าน้องถือรถชนข้าวน้ำจำปาก็บ่กิน
ทางอ้ายอันบ่
โดย
กะ แข้งเพิ่นบ่ได้เป็นหยังบ่ที่ว่า
ฮัก
หัก
แข้งหัก
ฮัก
ขานะหัก
เด็ก
ฮักขาฮักอันนี้ดิฮักแล้วก็ดามเล็ก
แต่ว่าย่างได้แล้วเดี๋ยว
เบิ่ง
ดามเล็กดิ
หลามเด็ก
เลย
ตอนนี้ก็เศร้าแล้วเนาะแม่เนาะ
เออเศร้าแล้วใครแน่แม่ก็
เอาแล้วมันย่างได้นี่
ไผก็อยากให้เอาเหล็กออกเบิด
ย่างได้แน่ได้แขน ในแขนนี่ก็
แถวนี้
อันนี้บ่
ใส่
มันหาบน้ำ
โดย
โดย
หาบใน
อืมใส่เล็กบ่นี่
โดย
ทางในผู้บ่
โดย
เออใส่เล็กตามกระดูกมันแล้ว
อ่
ขา
นี่
า
ขานี่ช่องหมองเลย
อันนี้ก็ใช่บ่
เออ
โดย
โดยใส่แล้วกันออกก็ย่างไม่ได้แล้วกันออก
นี่เนาะ
แต่ก่อนพิการติด
นี่บ่
โดย
เตียงเลยตะกี้นะ
ดู
ที่กี่นั่น
นี่เฮาย่างก็บ่ได้แบบว่าเย็กเชะเย็กเชะบ่
บ่
ย่างแบบ
ย่างที่เสมอเลย
ปกติเนาะ
ย่างเสมอเลยได้นี่
นี่
นี่นะ
นี่เลย
ย่างเพิ่นเบิ่งด้วยเลย
มันมันตักน้ำก็ได้มันหาบน้ำ
ตักน้ำก็ได้ ย่างไปน้ำแม่ไปโคกไป
อืม
ไกลสำหรับไกลได้ไปได้เบิด
ป่าก็ไปได้หันดิ
อืม
นี่เนาะอ่า
มันดีแล้วดิ
ไปได้เบิด คนบ่อยาก
กลับมาพี่ก็ได้มาพี่
มาลูกมาพี่ คนบ่อยากแข็งแรง
หายใจว่า
แต่ว่าเวลาออกจากโรงพยาบาลนะเขาให้แกงแค้นเนี่ยมันจะปวด
อืม
ช่วงยังบ่เช้าขักนะ
นั่งลงลง
มันบ่
มันนั่งนี่ก็ได้เนาะ
คนบ่อยากนะปานใดแล
มันบ่สภาพ้เดิม
ว
นี่นะบ่
ตั้งแต่อันนั้นนะ
แล้วก็ไล่เงินค่ารถชนรถหยังอยู่บ่แม่
บ่
บ่ได้
แบบแบบเพิ่นไปเพิ่นหนีเลยบ่
เออ
เออคนนี้
คราวนี้เลยแบบเขาแบบเขาว่าเขาบูจักยัง
ชน
เขาบ่จัก
เลย เขาบ่รับผิดชอบ
ยา ก็ยา
ขี่ตามแคมถนนนะ
สาธุหน่อยเอ้ยก็ยา
โน ไหนเนาะเฮาบ่ฮู้
อืมเฮาบ่ฮู้
เลือดนะใส่บักหลายธงเพื่อสิพื้น
ว่า
เพื่อที่พื้นได้จนพอแห้ง
ได้ยินแต่เสียงนางแม่กับนางพ่อว่าว่าอีดำเอ้ยอีดำเอ้ย
ก็ว่าว่าความ เพราะแนว
ก็เบิดหลายบ่แม่เบิดหลายบ่
น้ำตาตก
ค่าหืดค่ายา
โอ้
ค่าหมอ
เออก็สิเบิดหลายแล้วหลายแล้วเพิ่นนี่แบบว่าเพิ่นผู้แลบ่อนเฮ็ดงานนั่นแหละบ่อนเฒ่าแก่เขาแหละ
หลายอะไร มองเท่าแก่มองอันนี้
เฒ่าแก่บ่อนนั้นเราเฮ็ดงานแล้วเพิ่นช่วยเพิ่น
มองอันนี้มองเห็นงานอะไร
เพิ่นช่วยเนาะ
เฮ็ด เออเพิ่นช่วยลูกเอ้ยนั่นแหละคนทุกข์
เออบ่เราบ่ได้ว่าว่าเพิ่นช่วยนั่นตั้งตั้งเพิ่นออกให้ลูกนะ
เพิ่นตั้งออกให้โลดอันนี้นะ
แล้วบัดนี้หั่นแต่ว่าเพิ่
โดยโดย
อืม
นออกจ่ายค่ายมค่ายาแล้วบัดนี้ค่าหัวเจ้าหั่นบ่ได้
บ่ได้ค่ะหัวค่ะ
ตอนเพิ่นถูกรถชนกับแม่ก็อยู่บ้านนี่บ่
แม่นแล้ว
เออแม่อยู่บ้านแม่บ่ได้ไป
โดย
มาอยู่พี่เลยแล้วก็ลูกน่ะลงไป ลงไปว่าเฮ็ดงานเฮ็ดงานมัน
เฮ็ดงานได้สามเดือน
ปั๊บ เฮ็ดสามเดือน
พอฮู้ว่าเพิ่นถูกรถชนน่ะแม่ก็ลงไป
บ่
พุ่นบ่
ลงบ่ได้
ลงบ่ได้เนาะ
ลงบ่ได้ มีแต่อยากช็อกอยากอิหยังแล้วแม่มีแต่อยากช็อกอยากอิหยังแล้วแม่ก็
ลงบ่ได้แล้วช่วงนั้น มันเออ
ผู้เอื้อย
พอมีแต่อยากช็อก
ผู้นี้เออ
ผู้เอื้อยมาบอกมาแม่ว่าแม่กุ้งมันถือรถชนจะทำใจให้ดี
ช่วงนั้นมันถึกอันโควิดมาแห้งในช่วง
โควิดมาแห้งเลยช่วงนะ
โด
มันไปบ่ได้เลยแต่
ไปบ่ได้
ที่เอาแบบว่าว่าว่าแบบใจใหญ่เอานะ
โดย
แต่ว่ามันมันมัน
ก็มื้อนี้เนาะมีผู้ใหญ่ใจดีทั้งอ่าบ่าวเอเพิ่นได้ซื้ออ่า ข้าวเนาะ อ่า ก็ดีใจบ่แม่ มีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเนาะ
โอ้ยดีใจแล้วลูกเอ้ยดีใจ ควันมันควันยืนให้เพิ่นอยู่ดีแม่งผู้ใดก็เป็นผู้ช่วย
ดู
ว่าอย่างก็
เมตลี่
ใครก็
เมตลี่
ให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งมันตลีให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งให้เพิ่นช่วยตลอดไป
คำลา
โดย
ให้เพิ่นอยู่มันควันยืนผู้มากก็ให้อยู่มันควันยืนให้อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บใจได้ความขายใหญ่มีเด้อเอ้ยอยู่ดี
เจ้า เจ้า
ขอให้มีแต่ความมั่น้ยืน
ไม่แห งมีความหวัง
ความสุขตลอด
โดย
ยืน
ไป
เอาโอ้ยพ่อพ่อดีกว่าอีลอยเออเอื้อดีกว่า
โดย
เจ้า
เอากลับมายินดี
ลูก
มีเคราะห์เจ้ามีเคราะห์มีกลัวขอให้ครอบครัว
เนาะ มายินดีนำครบ
น้องขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแรง
รักตลอดไป
สาธุเนาะ
ความเจ็บอย่าได้
อ่ะ อ่ะ
ความไข้อย่ามีขอให้มีแต่ความดีๆเข้าสู่โต
อ่ะ
โดยก็มายินดีทั้งครอบครัวแม่เนาะ
โด
ก็โอเคเนาะแม่เนาะลูกก็สิได้ขอตัวกลับเนาะ
ย โด ย โดย
เจ้า สบายดีแม่สบายดีสบายดีละสบายดี กันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เรือนสารนันแปลงของอ่าทางครอบครัว ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ชาวบัวก็ได้เข้าไปยินดีทางอากับแม่น้องคอนสวรรค์เนาะ ก็ทางครอบครัวแม่ก็ดีใจหลายหลายเนาะที่มีผู้ใหญ่ใจดีทางอา วาวเอพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาช่วยทางอาครอบครัวของน้องคอนสวรรค์เนาะ ก็ เป็นอ่าข้าวเปลือกพ่อแม่พี่น้องข้าวเปลือกทั้งสองสอบเนาะ ก็ไปซื้อข้าวสารแล้วก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องก็เลยซื้อข้าวเปลือกมาให้ทั้งครอบครัวแม่เนาะ ก็ทางแม่ก็ ก็ดีใจอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ ข้าวอ่าเปลือกก็ดีกว่าบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันบ่มีข้าวสารพ่อแม่พี่น้องก็รอให้เพิ่นสีก็คือสิค่ำพ่อแม่พี่น้องก็เลยทางบ่าวแอก็เลยได้ซื้อข้าวอ่าเปลือก มาให้ทางครอบครัวแม่เลยพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องชาวบัวก็สิได้ขอตัวลาก่อนพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแรงแล้ว ก็เฮาก็สิเดินทางกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มายินดีทางอ่าครอบครัวของแม่ ก็ ฝากอ่ากดไลค์เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวฝากติดตาม พอให้มีกำลังใจเนาะเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้อง ก็ถ้าว่าชาวบัวทายผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยหลายหลายพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าถึกใจก็ คือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่าแหละสาวบัวก็สิได้ขอตัวลาก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี